โดเรม่อน ตอนหุ่นยนต์ยักษ์แฮนด์เมดอาละวาด
สุดยอด
สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะมันมีชื่อว่าแกรนโรโบลูกพี่ลูกน้องของฉันเป็นคนสร้างเอง
เจ้าเนี่ยขยับได้ด้วยเหรอ
เออเฮ้อนี่นี่จึ๊ดจึ๊ด
อ๋อ เฮ้ย
ว้าว
อะไรของเจ้านี่อ่ะฮะ
โนบิตะนายอย่าหนีแบบนั้นดิ ฉันอยากจะลองพลังหมัดของหมอนี่ซะหน่อย
เอา แบบนั้นฉันไม่เอาด้วยหรอก
นี่แน่ฉันจับไว้ให้เองเอาเลยเอาเลย
เอา เฮ้ย
ดีละลุยเลยแกรนโรโบ
ขี้โกงนี่แบบนี้ปล่อยฉันนะปล่อย โอ้ย
ไม่เห็นจะได้ผลเลยอ่ะ
ได้ผลดิ
เอางี้ละ full power ไปเลย
อ๋อ
อย่างนั้นแหละ Super Grand Robo Punch
โอ้ยจะบ้าตาย
โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
สร้างหุ่นยนต์น่าเบื่อแบบนั้นขึ้นมาและให้มาทำร้ายมนุษย์เนี่ยมันโหดร้ายเกินไปแล้ว
ใช่แล้วล่ะหุ่นยนต์น่ะเป็นเพื่อนของมนุษย์แล้วก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำประโยชน์ให้มนุษย์น่ะ
ใช่ใช่นานๆทีโนบิตะก็พูดอะไรที่มีประโยชน์เหมือนกันนี่นะหุ่นยนต์อย่างพวกเราเนี่ยนะอยู่ข้างมนุษย์นะ
ใช่ใช่ดังนั้นถ้าหากว่ามีคนกำลังลำบาก
มันก็ต้องไปช่วยอยู่แล้วล่ะ จะ
ช่วยฉันด้วยสิโดเรมอน
เอ้าอะไรอะฮะเอ๊ะ
<laughs> ฉันอยากได้หุ่นยนต์เอาหุ่นยนต์ออกมาที
เอ้าเดี๋ยวก่อนที่ก็มีหุ่นยนต์อยู่ตรงนี้แล้วไงเรา
ก็ อยากได้ที่มันเท่ๆกว่านี้
โอ้ยเฮ้ยไม่ไหวเลย เอ้ยอ่ะเอานี่เอา โมเดลพลาสติกไททานิกโรโบ
โหใหญ่จัง
เอาละประกอบตามแบบให้ดีๆด้วยนะอย่าให้พลาดเลยนะ
รับทราบรับทราบ ก็ประกอบเสร็จแล้วนี่มันอะไรอ่ะ
ก็หุ่นยนต์ไงเล่า
ไอ้นี่มันเป็นหุ่นยนต์ตรงไหนอ่ะฉันอยากได้หุ่นยนต์แท้ๆอ่ะ
อย่าเพิ่งรีบร้อนไปสินี่เป็นส่วนหนึ่งของหุ่นยนต์แค่ขาซ้ายของหุ่นยนต์เองนะ
ฮะ แค่ขาเดียวใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ใช่ใช่ถ้าประกอบอีก15ส่วนเสร็จแล้วมาต่อกันน่าจะได้หุ่นยนต์หนึ่งตัวเลยไงเล่า
อีก15ส่วนก็แปลว่า
มันจะสูง10 เมตร
10 เมตร
แล้วยิ่งกว่านั้นนะยังสามารถขึ้นไปบังคับในห้องนักบินได้ด้วยล่ะ
โอ้ยเท่ระเบิด <laughs> แต่ว่าหุ่นยนต์ใหญ่ขนาดนั้นนะมันใส่เข้าไปในห้องนี้ได้ไม่หมดเลยสิ
ปัญหามันก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
ถ้าไปประกอบที่สวนแม่ต้องโมโหแล้วก็บอกว่าเกะกะแน่ๆ
แล้วก็ต้องบอกว่าเสื้อผ้าที่ตากจะไม่แห้งด้วยแน่เลยล่ะ เอาไงดีอะฮะ
อ๋อ ประตูไปไหนก็ได
ประตูไปไหนก็ได้้ อึ๊บฮ่าถ้าไปกลางภูเขาแบบนี้ก็สามารถประกอบได้โดยไม่รบกวนใครเลย
โอ้ โดเรมอนเอาอีก15ส่วนที่เหลือออกมาเลย
โอเคเอาเลยอึบ
โอ้โหมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะจะประกอบให้เสร็จต้องใช้เวลา 2-3 วันนั่นแหละนะ
เรามาช่วยกันประกอบเถอะ ฉันจะประกอบขาขวาเองโดเรมอนประกอบขาซ้ายเลยนะ
โอเครับทราบ ตัดให้สวยๆเลยนะพอประกอบกันแล้วมันจะแก้ไม่ได้นะ
รับทราบครับ
อย่าทากาวเยอะไปนะเดี๋ยวตรงข้อต่อมันจะขยับไปได้เอาอ่ะ
รับทราบรับทราบ
อย่าให้สายไฟขาดใช่นะมันเป็นส่วนสำคัญที่เทียบได้กับระบบประสาทของมนุษย์เลยล่ะ
รู้แล้วแหละนะหนวกหูจังเลยบ่นจัง
เอาบอกให้ฟังทากาวเยอะเกินไปแล้ว
อืม
โนบิตะ วันนี้เราพอแค่นี้กันก่อนเถอะนะ
เฮ้ยสร้างต่ออีกหน่อยเถอะนะ
อุ้ยแต่ว่ามันมืดแล้วเหรออ๋อ เอ๊ะเด็กกันเหรอ เอ้ยกลางภูเขาแบบนี้ทำไมถึงมีเด็กได้เล่า
ดูเหมือนจะสะพายเป้กันด้วยนะน่ะ
เอ๊ะแต่แถวๆนี้ก็ไม่มีหมู่บ้านหรือว่าโรงเรียนเลยนี่นา
ก็นั่นน่ะสิ
แปลกแฮะแล้วนี่มันก็จะมืดแล้วนะ ไปเรากลับกันเถอะ
รู้แล้วล่ะนะแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องสร้างให้เสร็จนะ ไว้เลิกเรียนเมื่อไหร่นะรีบตรงดิ่งมาที่นี่เลย
โนบิตะเขายังกลับไม่ได้
อุ้ย
ต้องทำการบ้านที่ลืมเอามาส่งก่อน
<laughs> ในที่สุดก็เสร็จ แต่ว่าการบ้านของวันนี้อีกอะ เฮ้ยแต่ว่ามันอยากประกอบหุ่นให้เสร็จเร็วๆแต่ถ้าทำการบ้านของวันนี้ไม่เสร็จแล้วก็เอ้ยใช่ละลืมเรื่องหุ่นยนต์ไปเลยรีบทำการให้เสร็จเร็วๆดีกว่านะ ตัดสินใจแล้วเอาตามนี้แหละ เกะเกะ
<laughs> ไงโนบิตะลูกพี่ลูกน้องของฉันพัฒนาให้มันเตะได้ด้วยนะ
การทดลองสำเร็จ
ต่อไปจะพัฒนาให้เป็นแบบไหนดีนะ
มัดจรวดฟังดูเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะต่อไปถึงโนบิตะจะวิ่งหนียังไงก็ตามทัน
โอ้ย ฉันจะสร้างหุ่นยนต์
นายน่ะมีการบ้านไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้นไม่เกี่ยวฉันจะต้องสร้างหุ่นยนต์ให้สมบูรณ์แบบโดยเร็วที่สุดเลย
โอ้ย ก็ช่วยไม่ได้แฮะ กลับไปถึงห้องเมื่อไหร่นายต้องรีบทำการบ้านให้เร็วเลยนะ
เข้าใจแล้วเลยนะ ระหว่างที่ฉันประกอบแขนขวานะโดเรมอนก็ทำลำตัวไปก็แล้วกันเอาอย่างด่วนเลยนะจะบอกให้
โดดเดี๋ยวถ้ารีบประกอบไปเดี๋ยวมันจะพลาดได้นะ
ไม่หรอกไม่หรอก <laughs> โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> อ้าวเสร็จข้างนี้อีกอ้าวเขย่าเขย่าเอ้ยอึ๊บอึ๊บ นี่แน่ มื<laughs> อหลุดแล้ว เท้าโอ๊ยเอ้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 ย
อืมอืมอืมอ๋ออ๋อ
<laughs> ไม่ยอมหลุดเอ้ยช่วยฉันด้วยสิโดเรมอน
อะไรติดหนึบทั้งตัวเลย
เอาเลยเอาเลยมาเลยมาเลย
เย้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว stop stop
เย้
ดีแหละเดี๋ยวฉันจะลงกาวนายค้างไว้แบบนั้นเลยนะ
โอเค สำเร็จแล้ว
สำเร็จติดแขนเสร็จแล้ว
เอ๊ะ
เอ้ย ดันเอาแขนขวาไปติดข้างซ้ายซะได้นี่
เอายุ่งอ่ะดิ โนบิตะตรงนั้นมันส่วนสำคัญด้วยนะให้ฉันทำดีกว่า
ไม่ต้องห่วงแล้วนะฉันก็แค่ต่อสายตามคู่มือเท่านั้นเองอะโดเรมอนน่ะรีบประกอบแขนซ้ายเถอะนะเอาอย่างเร่งด่วนเลยนะ
จ้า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 
เดี๋ยว ต่อสายแดงหมายเลข1เข้ากับสายฟ้าหมายเลข1ให้เรียบร้อยต่อสายเหลืองหมายเลข2เข้ากับสายดำสายเขียวหมายเลข3หมายเลข5กับแขนขวาหมายเลข8ฟ้าหมายเลข3กับเหลืองหมายเลข8แดงหมายเลข2กับสายเขียวหมายเลข โอ้ยตายแล้วยุ่งไปหมดเลยต้องต่อใหม่แล้วล่ะ สายแดงหมายเลข1กับสายฟ้าหมายเลข1เรียบร้อยต่อสายเหลืองหมายเลข2กับสายดำหมายเลข3ต่อ
โนบิตะต่อเสร็จหรือยังเล่าเอ้า
ช่วยฉันด้วยโดเรมอน
อะไร เอาพันขนาดนั้นเลยเหรอเออ โอ้ยหนาวจังเลยฮะโนบิตะวันนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนเถอะนะ
เหลือแค่ส่วนหัวเองนะอีกนิดเดียวเท่านั้นแหละ
นายน่ะมีการบ้านต้องทำไม่ใช่เหรอ
โอ้ยพูดทำไมเนี่ย
อ๋อ
มีเด็กๆมาอีกแล้วอ่ะ
อ๋อจริงด้วยสิ มาจากไหนนะแล้วก็มันจะไปไหนกันเนี่ยฮะ
นั่นดิ ฮัชิว
โอ้โหเห็นไหมหวัดกินเลยไหมกลับดีกว่านะไปเถอะ
ใช่สิวันนี้มันหนาวพิลึกยังไงไม่รู้เนาะ
โนบิตะ
ครับจะอยู่ทำจนเสร็จก่อนครับ วันนี้ก็โดนให้กลับช้าจนได้ โอ้ยไม่เอาแล้ววันนี้ต้องทำการบ้านให้เสร็จให้จงได้โนบิตะให้คำสาบานกับหัวใจที่เด็ดเดี่ยวของโนบิตะ
แหมมาช้าจริงนะเจ้าโนบิตะเนี่ย
ฮะ
คงโดนกักตัวให้ทำการบ้านอีกนั่นแหละ
อ่ะ
อุตส่าห์ตั้งใจว่าจะให้ทดลองเป็นเป้าหมัดจรวดซะหน่อยนั้นเนี่ย
มัดจรวดปั๊บเข้าไป
ฮ่าเอาโดเรมอนช่วยด้วย
นี่
โดเรมอน โดเรมอนอ้าว ไม่อยู่หรอกเลยเนี่ย ช่างเหอะฉันไปประกอบคนเดียวก็ได้ อะ โอ้โห หิมะเหรอ มีหน้าเมื่อวานถึงได้หนาวแปลกๆ มีหิมะแล้วจะทำไมฉันจะประกอบต่อ
ของชอบ
ว่าไงโดเรมอน
อะไรมีอะไรเหรอ
โนบิตะยังไม่กลับบ้านอีกแล้วเนี่ย
งั้นมั้งวันนี้คงจะโดนคุณครูกักตัวไว้อีกแล้วแหละนะ
ถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้เนอะแอนเนอะเนอะเนอะ
ก็นั่นน่ะสินะถ้าโนบิตะไม่อยู่มันก็ช่วยไม่ได้ล่ะ
ช่วยไม่ได้เรื่องอะไรเหรอ อะไรหัวเราะแปลกๆรู้สึกมีสังหรณ์ใจฮะ
ดีใจซะเถอะ
เหยื่อรายแรกที่จะได้ริมรสหมัดจรวดของแกรนโรโบนั้น
ก็คือโดเรมอนผู้นี้เองหนอ
ฮะอะไรเรื่องนั้นเองเหรอ
ฮะ
ฮะอ้าว
อะ
ฉันน่ะเป็นหุ่นยนต์จากศตวรรษที่22นะไม่มีทางแพ้เจ้าหุ่นยนต์ดึกดำบรรพ์ตัวนี้ได้หรอกนะ
เฮ้
หน่อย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 โชว์ฝีมือให้หน่อยเลยแกรนโรโบ
ยดูถูก นั่นเลย
มัด จรวด
โอ้ยโอ้ย
ในที่สุดก็สำเร็จ ชัยโย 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 เอ๊ะสุดท้ายก็ใส่แบตเตอรี่ลงไปสินะ อย่างนี้เองขยับได้ด้วยถ่านสินะ ถ่าน 3A4 ก้อนเนี่ยนะ
<laughs> ตลกเป็นบ้าเลย
ช่วยด้วยอ๋อ โอ้ยโอ้ย
นี่ เป็นไงล่ะ
เรียบร้อยไงล่ะ
จะขยับได้จริงๆไหมนะ ก่อนอื่นก็ให้กดสวิตช์หลักอันนี้หรือเปล่าเนาะ ว้าว <laughs> ฮะ นี่แหละ พอมอเตอร์หลักทำงานแล้ว ให้ค่อยๆเหยียบคันเหยียบแล้วก็คันโยก มาทางด้านขวา โอ้ไปเลย ไททานิก ไททานิกโรโบบินแล้ว
โอ้ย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 
เห็นหรือยังล่ะพลังแห่งหมัดจรวดของแกรนโรโบของฉัน
คราวหน้าเป็นลองกับโนบิตะบ้างดีกว่าเนอะออก
ใช่ฮ่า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 
หน่อยแน่หน่อยแน่หน่อย
ไอ้จะอะจะจะ
อะเดะอะเดะ
ฮะ
อุ้ยนั่นวาย โอ้
โอ้โห
อะไร
ว้าว
อะ
กันล่ะเนี่ย
สร้างเสร็จแล้วเหรอโนบิตะ
เอ้ย
โนบิตะเหรอ
โนบิตะ
ผู้ผดุงความยุติธรรมไททานิกโรโบปรากฏกายเตรียมใจเอาไว้เหอะทั้งสองคนนั่นน่ะฉันจะลงทัณฑ์แกรนโรโบผู้ชั่วร้ายตัวนั้นเอง
หน่อยหน่อยหน่อยแกรนโรโบอย่ายอมแพ้หุ่นยนต์ที่โนบิตะมันสร้างเด็ดขาดนะหมัดจรวดแกรนโรไว้แบนตาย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 แล้ว
อ้าวอ้าวแบนแต่
ลาแล้วนะ
เฮ้ย
ปลิวเลย
เหรอ
ยาฮูรู้สึกดีจังเลยบินเลยบินเลย เย้โอ้โหใหญ่จัง เฮ้ย ว้า สวัสดีครับ
เฮ้ยเขาจะมาบินแถวนี้สิ
ขอโทษด้วยนะครับ วู้ ฮ่าสนุกสุดยอดเลยเจ้าหุ่นนายรอแป๊บนึงนะไปเอาขนมก่อน
อ๋อ
ขนมนี่
โนบิตะทานขนมแล้วออกไปซื้อของให้แม่ทีสิ
ฮะไปซื้อของเหรอฮะแต่ว่า เข้าใจแล้วครับจะไปให้นะครับ
อ่ายอมไปง่ายๆเลยด้วย
ครับเชิญครับเชิญครับ
ขอโทษครับขอหัวไชเท้าหัวหนึ่งกับผักกาดขาวด้วยครับ
ได้เลยครับอ่ะ เย้ย ว้าย
ต่อไปก็ซื้อเนื้อใช่ไหม
ตาย
โอ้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 ตายจริงตายจริงขอโทษครับขอโทษครับ
ถนนเลย
ติดหมดเลย
ออกไปซื้อของนี่ไม่สะดวกเลยแฮะ ไททานิกโรโบพรุ่งนี้ต้องสู้เพื่อความยุติธรรมต่อเลยนะ <laughs> อะโดเรมอน
อ้าวกลับมาแล้วเหรอเมื่อกี้เนี่ยขอบใจนายมากเลยนะแถมยังสร้างไททานิกโรโบสำเร็จด้วยตัวคนเดียวอีกด้วย
ก็นะ เฮ้ย
อ้าว
เสียงใครเดิน
โอ้โห เอ้ย อะไรเนี่ยฮะ
ขยับได้เองเฉยเลย
อ๋อยังไงก็รีบหยุดมันก่อนเถอะนะ
หยุดหยุดนะ หยุดหยุด
ไปเร็วรีบ
หยุดไททานิกโรโบหยุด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 อ้า ฮะ เฮ้ย
เอ้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ ยังไงตอนนี้นะรีบเข้าไปในห้องนักบินก่อนเถอะ
เข้าใจละ
รีบปิดสวิตช์หลักแล้วเข้า ฮึบ เอ้ย เอาเดินต่อแฮะ
เฮ้ย
เอ้ยทำไมถึงไม่ยอมหยุดเล่า
ไม่ได้ผลควบคุมอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรสักอย่างสิถ้าไม่อย่างนั้นนะป่านี่พังราบแน่เลยอ่ะ
ก็เพราะโนบิตะน่ะรีบสร้างมันเกินไปเนี่ยเร็ว
นี่ไม่ใช่เวลาไปพูดแบบนั้นเลยนะ
ท้องฟ้าไงรีบบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเลย
จริงด้วยไททานิกโรโบบินเลย
บินเลย
ฮะเอ้าบินเลยสิเจ้าหุ่นห้ามโค่นต้นไม้เด็ดขาดเลยนะบินบิน บินแล้วบินแล้วบินแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมทีนี้บินไปเรื่อยๆจนกว่าถ่านจะหมดเลยนะ
แล้วต้องบินขนาดไหนอ่ะนานแค่ไหน
ถ่าน 3A4 ก้อนสินะมันน่าจะเกิน10 ชั่วโมงอีกละมั้ง
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอไม่ไหวแล้วฉันต้องกลับไปทำการบ้านด้วยอ่ะงั้นขอฉันลงก่อนได้ป่ะ
เห็นปกตินายก็ไม่เคยทำการบ้านอยู่แล้วนี่นะ
ก็วันนี้นะตั้งใจจะทำนี่นะนี่ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยฉันลงปล่อยฉันลง
ไอ้นั่นนะเอาไปบอกไททานิกโรโบเถอะเอ๊ะอะไรน่ะ มีใครสลบอยู่ตรงนั้นด้วยนั่นไงนั่นไงตรงนั้นไงเห็นไหมเห็นไหม
เหรอ อ๋อ เด็กๆพวกนั้นนี่นะเป็นเรื่องแล้ว
รีบลงจอดใกล้ๆแล้วเข้าเร็ว
ถึงจะบอกแบบนั้นแต่ว่ามันควบคุมไม่ได้ทำไงอะ
โอ้ยห่างออกไปเรื่อยๆแล้วอะ
เจ้าหุ่นกลับไปเลยนะกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะขอร้องเลยเจ้าหุ่นเด็กพวกนั้นน่ะจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยจะไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
ช่วยเขาหน่อย ขอร้องนะเจ้าหุ่นเด็กพวกนั้นกำลังจะตายนะ
อ๋อ
ขยับแล้วล่ะ
ดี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  ทำใจดีๆเอาไว้นะ
ไม่เป็นไรนะ
เอาช่วยๆกัน
ขอบใจมากนะ จู่ๆพายุหิมะก็มาพวกเราเลยเดินต่อไม่ไหวน่ะ
เอาแล้วทำไมถึงมาเดินอยู่แถวนี้ล่ะ
พวกเรากำลังกลับจากโรงเรียนน่ะ
เอ๊ะแต่ว่าแถวนี้ ไม่มีอะไรเลยนะ
โรงเรียนของเราอยู่ที่ตีนเขาอีกฝั่งหนึ่งนั่นน่ะ
และหมู่บ้านของพวกเราก็อยู่ในช่องเขาด้วยนะ ต้องเดินทางวันละ3 ชั่วโมงเลยนะ
3 ชั่วโมง โอ้
อ๋อเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราจะไปส่งนะทุกคนขึ้นบนหุ่นยนต์เลยนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อ๋อ สุดยอดเทระเบิดไปเลยอ่ะ
เหมือนในทีวีเลย
แม่ ขอบใจมากๆพวกเรารอดตายแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ขอบใจมากจริงนะ ขอบใจมากเลยนะไททานิกโลโบ
ลาก่อนนะ บ๊ายบาย
บายบายครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมาก
ลาก่อนนะ
ลาก่อนนะ ลาก่อน
ต้องลำบากกันทุกวันเลยนะ
ถ้าไม่มีภูเขานี่แล้วก็คงไม่ต้องลำบากขนาดนั้นแท้ๆ ฮะเอา
อ้าวเฮ้ย
ฮะ
เริ่มขยับเองอีกแล้วอ่ะ
เริ่มขยับอีกแล้วอะขยับเองแล้วเฮ้ยหยุดนะหยุด
หยุดนะไททานิกโรโบ
หยุดนะ เอาเร็วเร็ว
ไม่ได้ผลอ่ะกลับมาบังคับไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
นี่ก็เหมือนกันน่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
กำลังขุดรูในภูเขาด้วยเอ้ยเอาไงอะฮะ
เอ้ย
โดเรมอน
ฮะ
ปล่อยไว้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะให้หุ่นยนต์ขุดรูไปแบบนั้นน่ะ
เออ
ถ้าให้ขุดแบบนี้นะจะเกิดอุโมงค์ใช่ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นเด็กๆพวกนั้นก็จะ
อ๋ออย่างนี้เองก็จะทะลุอุโมงค์ไปได้โดยไม่ต้องข้ามภูเขานะ
ใช่แล้ว
ย่นระยะทาง
ยอดเลยไททานิกโรโบ ยอดเลย
เย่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 ขุดเลยขุดเลยขุดเลย เยี่ยมทิศทางถูกต้องขุดต่อไปแบบนี้ละ
ขุดไปได้เยอะแล้วนะเนี่ย
พลังงานก็ลดลงไปเยอะเลยล่ะ
สุดท้ายแล้วไททานิกโรโบก็มีหัวใจใฝ่คุณธรรมนี่เองอะนะ
เอ๊ะยังไงเหรอ
ที่เจ้านี่ขุดอุโมงค์น่ะก็เพราะว่ามันนึกอยากจะช่วยเด็กพวกนั้นนั่นแหละ
อ๋อฮ่าฮ่าฮ่าไม่หรอกนะ
ที่หมอนี่ขยับตัวครั้งแรกอาจจะเป็นเพราะจับสัญญาณได้ว่าเด็กพวกนั้นกำลังอยู่ในอันตรายก็ได้เนอะ
เรื่องนั้นเนี่ยมันก็แค่บังเอิญอยู่แล้ว
ไม่หรอกต้องใช่แน่ๆเลยไททานิกโรโบเป็นหุ่นยนต์ที่รักความยุติธรรมยังไงล่ะ
ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าเออนะนะนะจะมองเป็นแบบนั้นก็คงจะได้ละมั้ง อ๋อ
เริ่มจะเคลื่อนไหวช้าลงละ
เออพลังงานมันเหลือน้อยแล้วนะสิ เออ อ๋อ
เสียงอะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อนิ้วของหุ่นมัน
เจ้าหุ่นหยุดนะไม่งั้นแกจะพังนะ หยุดสิหยุด
อ๋อ ถ้าเป็นแบบนี้ตัวหุ่นต้องพังก่อนพลังงานหมดแน่เลย
หยุดได้แล้วไททานิกโรโบพอได้แล้วฉันขอร้องละหยุดทีเถอะ
เอ้ยอ๋อฮะ
ไม่ต้องขุดอีกแล้วนะ ไททานิกโรโบหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฉันขอร้องละ
หยุดเถอะ โนบิตะอาจจะพูดถูกแล้วก็ได้นะ
ฮะ
ไททานิกโรโบอยากจะช่วยเด็กพวกนั้นเพราะฉะนั้นน่ะถึงได้ขุดไม่ยอมหยุดเลยไงเล่า
แต่ว่า
เพราะอยากจะช่วยเด็ก ไม่เป็นไรหรอกปล่อยเขาทำไป ทำไปจนถึงที่สุดเถอะนะเจ้าหุ่นยนต์
ดีละไททานิกโรโบสู้เขานะ สู้เขานะเจ้าหุ่น
นะใช่แล้วห้ามยอมแพ้นะเจ้าหุ่น
ไททานิกโรโบสู้เขานะไททานิกโรโบ
สู้เขานะสู้เขา
สู้สู้
เร็วเข้าสู้เขา
พยายามเข้าอีกนิดนึงอีกนิดเดียวไททานิกโรโบ
พลังงานใกล้จะหมดแล้วพยายามต่อไป
อีกนิดเดียว
เออเร็วๆเข้า
ไททานิกโรโบสู้เขานะอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว เกือบสำเร็จแล้ว
เอาเลย
นั่นไง
ฮ่าฮ่าอ้าวเอ้ย อ๋อหุ่นสุดเลยฮะ หมดเลยพลังงาน
พังแล้วอ่ะ
เหรอโอ้ย
โนบิตะ โนบิตะตื่นเดี๋ยวนี้นะตื่นเดี๋ยวนี้เลยไม่ไหวเลยนอกจากวันนี้จะลืมการบ้านแล้วยังหลับในห้องอีกเมื่อคืนนโมทำอะไรอยู่กันแน่นะเนี่ย เหลือเกินจริงๆ อ้าว
เจ้าหุ่น เจ้าหุ่นแกท ได้ดีมากเลย